สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมต้น Perfect Score ไปพูดถึงเมื่อวานกันก่อนนะครับสามตัวที่จัดให้พี่ๆเพื่อนกันไปก็ต้องบอกว่า พี เอส วี ก็มาแล้วยูเนี่ยนเบอร์ลินก็มาแล้วเช็ดเคไฟบวกนะครับไม่มาตามนัดจบเกมหนึ่งประตูต่อหนึ่งเป็นไปได้นะครับผมเรียบร้อยนะสองวันติดๆไปแล้วตัวเดียวแบบนี้นะครับผมตัวติดดาวด้วยเอางี้ไหมผมติดดาวตัวไหนพี่สวนผมตัวนั้นได้เลยหยอกนะครับหยอกโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาลุยกันใหม่สำหรับพี่ๆนะครับที่อยากเข้ามาสนุกด้วยกันก็แอดไปได้เลยที่ทีเวนเก้าหนึ่งหนึ่งต้นเก้าหนึ่งหนึ่งมีแอดนำหน้ายินดีต้อนรับกับผมแนวทางดีๆมีให้พี่ๆเพื่อนกันแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับโปรแกรมก็ค่อนข้างจะน้อยก็หยิบยกมาให้เหมือนเดิมสามคู่นะครับเอาไปลุ้นเอาไปเชียร์กันสำหรับคู่แรกนะครับเราไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันคู่ระหว่างแวร์เดอร์เบรเมนครับเจอทางด้านของแฮร์ธ่าเบอร์ลินเจ้าบ้านแวร์เดอร์เบรเมนนะครับผลงานในลีกต้องบอกว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับดูจากสิบเอ็ดนัดที่พวกเขาลงเล่นนะครับชนะกับแพ้ไปอย่างละสี่เกมเสมอไปสามมีสิบห้าแต้มในตอนนี้อยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตารางส่วนผลงานเกมในบ้านครับมองในภาพรวมยังดูไม่ค่อยดีนักส่วนทีมเยือนอย่างทางด้านแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับผลงานก็ยังดูไม่ดีเท่าที่ควรนะครับหนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่สิบเอ็ดนัดนะครับที่พวกเขาลงเล่นชนะได้แค่สองเกมเท่านั้นและแพ้ไปสี่เกมเสมอไปห้าเกมเลยครับส่วนผลงานเกมในบ้านเรามองกันในภาพรวมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่สำหรับคู่นี้ครับยืนที่เจ้าบ้านแวร์เดอร์เบรเมนได้เลยผมคิดว่าฟอร์มไม่ต่างกันและเจอกันค่อนข้างสูสีและเจ้าบ้านวันนี้ครับมาหนักผมคิดว่ามีดีในบ้านแน่นอนรอสดชื่นกันได้เลยสำหรับคู่ที่สองนะครับเราไปกันที่ลาลิกาสเปนคู่ระหว่างมายอร์ก้าครับเจอทางด้านของเอสบันยอนเจ้าบ้านมายอร์ก้านะครับผลงานต้องบอกว่ายังดูกระท่อนกระแท่นนะครับไม่ค่อยดีสิบเอ็ดนัดนะครับที่พวกเขาลงเล่นชนะกับเสมอไปอย่างละสามเกมนะครับแล้วก็แพ้ไปถึงห้าเกมตอนนี้ครับมีอยู่สิบสองแต้มอยู่อันดับที่สิบสองของตารางผลงานเกมในบ้านครับเรามองกันในภาพรวมต้องบอกว่าไม่ถึงกับดีแต่ก็ไม่ถือกับว่าขี้เหร่ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างทางด้านเอสบันยอนนะครับผลงานก็ยังดูไม่ดีเท่าที่ควรนะครับสิบเอ็ดนัดก็ชนะได้แค่สองเกมเท่านั้นเสมอไปสี่และแพ้ไปถึงห้าเกมผลงานเกมในบ้านเองก็ยังดูไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับแต่สำหรับคู่นี้นะครับยืนที่เอสบันยอนทีมเยือนได้เลยผมมองว่าฟอร์มไม่ต่างกันนะครับคิดว่าบุกไปไม่น่าแพ้สู้ได้สู้ไหวรอสดใสกันได้เลยสำหรับคู่สุดท้ายนะครับคู่ที่สามเราไปกันที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษคู่ระหว่างเบอร์มิงแฮมครับเจอทางด้านของควีนปาร์คเรนเจอร์เจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมนะครับผลงานก็ถือว่ายังดูไม่ดีสักเท่าไหร่สิบหกนัดที่พวกเขาลงเล่นนะครับแพ้ไปถึงหกเกมนะครับชนะกับเสมอมาอย่างละห้าเกมตอนนี้ครับมีอยู่ยี่สิบแต้มอยู่อันดับที่สิบห้าของตารางผลงานเกมในบ้านครับมองในภาพรวมยังดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับหนักไปทางเสมอส่วนทีมเยือนอย่างควีนปาร์คนะครับผลงานดีสุดๆเลยตอนนี้ก็อยู่อันดับสองของตารางนะครับผมสิบหกนัดนะครับที่พวกเขาลงเล่นแพ้ไปแค่ สี่ เกม เสมอไป สาม นะครับ ชนะมาถึง เก้า เกม ผลงานเกมเยือนครับ ก็ดูดีอีกด้วยสำหรับคู่นี้ครับ ผมมองว่ามันแปลกๆ ให้ยืนที่ควีนพาร์คเรนเจอร์ได้เลย ผมคิดว่าบุกไปไม่น่าแพ้นะครับผมฟอร์มดีกว่าอันดับดีกว่าน่าจะเปิดมาหลอกนะครับ เสมอก็ยกกันไปรอเยี่ยมโป้กันได้เลย ชอบกระจัดขัดกระสวนนะครับ ต้น Perfect Score วันนี้ขอติดดาวคู่ Queen Park Ranger สำหรับพี่ๆนะครับ อยากเข้ามาสนุกด้วยกันก็แอดไปได้เลยที่ ที เอ็น เก้าหนึ่งหนึ่ง ต้น เก้าหนึ่งหนึ่ง มีแอดนำหน้า จัดหนักจัดเต็มให้กันแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเวลาหรือชุดโครงการมีให้พี่ๆเพื่อนได้เลือกลุ้นเลือกเชียร์กันแน่นอนสำหรับค่ำคืนนี้ผมขอให้พี่ๆเชียร์บอลด้วยความสนุกและเยี่ยมโป้ด้วยกันทุกคน ปุ่มรักปุ่มกดติดตามอยู่ใกล้ๆฝากกดกันไปด้วยครับ จะได้ไม่พลาดอะไรเด็ดๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ